ฮะ
นี่
อย่างไร เสร็จแล้วบ่
ฮะ เสร็จแล้ว
โอ้ ช่างป้อมจอมโวยวายนี่ นี่
โหดไหม
โหดเลยช่างป้อมบอกว่าจัดโหดเลย
จัดโหดเลยเหรอ
จอมโวยวาย
มีดไม่มี
ถลอกหมดแล้ว
มีดหมด มีดแตก
ฮะ
มีดแตกมีดหมด ไวด้วยนิ่งด้วย
ไม่ได้ไปแยกโบเนี่ย
อยากไปนี่เห็นไหมลองดูอ่ะ
ไปที่ไหนอีก
กูนี่ไปดูงานอบตนอกเมือง
ไปดูแล้ว
ยังเดี๋ยวก็โทรมาแล้วก็จะไปนั่นยังไม่เก็บงานเลย
ไปไหนอีก
มีดมันสั้นอะ
อ๋อ
โคตรชัย
โอ้ อยู่เพิ่งไปด้วยโจ
ไปเลย
โอ้
มีดมันหมดอ่ะ
ทำไงล่ะ
เอ๊ะขับไปหาช่างปุ้ยไหม
ไปได้ตัวช่างปุ้ยเขา เลิกคุยด้วยแล้ว
เนี่ย ยิงเนาะ
เลิกคุยกันแล้ว
มันหมดมีดอ่ะ นี่นี่มีดแต่ยาว นี่มันยาวไม่อยากตัด
แต่งไงยาวไม่ได้บ่
ไม่มันยัน
มันจะเสียบ่
มันจะยันนี่มันต้องอยู่ประมาณขนาดนี้ ใครจะเชียร์นี่เชียร์มันอยู่สั้นอย่างนี้
ซื้อใหม่แล้ว
รูนี่มันเล็กไง ใช่ไหมถ้ารูมันใหญ่มันก็
รูมันเล็กจริงแหละ
พอกไปก็ยิ่งเล็กเนี่ย วันแป๊บเดียวแค่นั้นเลยเห็นไหมดิ
โอ้ ได้ไหมโอ้ ใบมีดมันไปก่อนเนาะ
นะ
ใบมีดมันแตกเนาะ
อืมเราโยกไม่สม่ำเสมอแต่มันกินเยอะ มันนิ่มด้วยแต่ดูดิ ไม่มีมีด ไอ้แกเอามีดตรงไหนวะ ตรงนี้บ่ ต้องแกเอามีดก่อน ไม่ได้นะ
ฉีกบานเลยเนาะปวดหัวกับช่างป้อมแล้วเนาะ เกือบแล้วครับเกือบเสร็จแล้ว โอ้ อาม
เอาได้จับดู
แค่หมดเลยนี่ มีการเจียแต่งให้อีกแล้วนี่ เดี๋ยวต้อง ไหม้หมดแล้วเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยช่างป้อม
ไหน
มอมเลยครับอาม
ไหนหกสิบหก ฮะ ใช่เหรอเออเออ
เรายืนดูห่างๆเลยครับอย่าไปใกล้เขา ช่างเขาเปิด
มันมีรักมีบาไหม
เพลงอยู่ครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีกครับ
บาใส่ตีคุกไหมมียันบามี ไม่
อ่ะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะครับ ก็เป็น อี พี ต่อเนื่องนะครับกับการเอารถขุดแม่ดอกกระดังงานะครับ โกบิโก้ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบขีดหนึ่ง Mark ที นะครับ มาเชื่อมพอกลึงทำสลักคว้านนะครับทำสลักบุ้งกีนะครับ แล้วก็ตัวนั่นแหละครับกระบอกกระบอกยกบูมนะครับโคนกระบอกยกบูมคู่นะครับนั่นนะครับ หนึ่งสองนะครับสองจุดก็ดูแกตั้งมาตรฐานมากเลยอุ่นๆเลยนี่ใช้จนคุ้มเลยนะจากขนาดนี้นะเหลือขนาดนี้ครับ
หมดมีดหมดมีด
เหลือ
เฮ้ยนั่นนั่นอยู่ไหนปืนหมดมีดแล้วเฮ้ยนั่นนั่น
งัดโตนะมีบิดเลย
ไอ้หาไอ้น้ำยา นอนเลย
เสียทรงเลย
แน่นอนมากเลย นิ่งมากเลย
นิ่งแล้วเนาะไม่มีเคลื่อนเลยเนี่ยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมการทำงานลูกชายช่างป้อมอาจบูทเข้าแล้วบูทกระดูกหมา
ไปแล้วไปไปแต่เมื่อวานยังไม่ไป โคนชัย
ต้องไปหรอก
ไปเลย
ไปทำไมตูซ่อมให้เสร็จก่อนลูกพี่
เออได้
เกือบเสร็จแล้วเตอ แผ่นชิมเอามาไหนนี่แผ่นชิมอ่ะ
ใจอย่างเท้า
ฮะ
ไม่ได้ใจอย่างเท้า
รอตอนประกอบเนาะ ได้ไปมีดใหม่แล้ว โอ้ คำมาเยอะเนาะ
โอ้มันอันตราย มันต้องค้ำอันนี้ไม่ได้เชื่อมหรอกพวกนี้ค้ำเฉยๆพวกนั้นน่ะ
โน่
มันต้องค้ำมันอันตราย เขาไม่เอาให้เลย นี่ไง วิ่งมาไม่มีกินเลยเดียว มันกินเยอะ
ฮะ
มันกินเยอะ
ไปแล้วครับเริ่มกินแล้วครับ ฮะกินเยอะบ่
กินเยอะ
เยอะไปบ่
ดูอ่ะ กินเยอะ เยอะไม่ไม่ดีหรอกมีดจะแตก
ลดหน่อยลดหน่อย
ลดไม่ได้ยันมีด
สุดแล้วบ่
อืมต้องไปเจียร์ของมีด
นะครับทางโน้นก็บุดยาวไปนะครับต้องเคลียร์บุดก่อนนะครับ เกียร์ลดความยาวของบูทนะครับ นะไม่เป็นไร
นี่ไง แหมมีดมันต้องออกแค่นี้เองอย่างเงี้ย
มาแล้ว
ยาวไม่ได้ทน มันมีใครทำโหดแบบนี้เนาะ
โหดเลยเนี่ย
โหดเลย
นี่ครับ ช่างป้อมจอมโหด จอมโวยวาย
เรวันทำได้ไงจะพ่อก็ทำได้ ไม่ได้เลย
ไปไหม
ไม่เราดูดู นี่แท่นแบบนี้ใช้ประโยชน์ได้
ฮะ
ไม่แท่นแบบนี้ใช้ประโยชน์ได้
ได้เนาะ
เออ ไม่ต้องเอารู้มากหรอกรู้ไม่ค่อยได้ตังค์หรอก
รู้ไม่ค่อยได้ตังค์หรอ
อะไร ไอ้ถ้าเอราวัณด้วยนี่ตังค์เยอะเลย เนี่ย
ทำไม
ดูเกือบเกือบจะพันเป็น
เอราวัณ
นั่นคือเอราวัณเริ่มไปแล้ว
ทำไม
ตัวใหญ่
ใช้งานหนักใช้งานหนักบ่
เอ้า ก็จะ นั่นแหละจะปุ้ยไม่ซ่อมเลย ไม่ไม่ซ่อมมันอ่ะ
โอ้
คว้านแต่อย่างเดียวไอ้ไอโก้มันจะไม่รู้เรื่องอะไร
โอ้
ถ้าจะป้อมอยู่อ่ะซ่อม อันนั้นไม่ได้เจียร์สักนิดเลยนะนั่น ก็สลักเยดูดิ
ตัวไหน
ในอาร์มอ่ะดูบุกในอาร์มไม่ได้เจียร์เลย
โอ้ก็ขนาดนั้นแล้วเนาะได้แล้วนะ คุณทรัพย์
ใช่
เน้นเปี้ย
โอ้
เอา โอ้ตีเข้าอย่างแรงเลย
อ่าแล้วออกมาจาก ไกลไหม
เสร็จแล้วครับ
อยู่อยู่นู่นเหรอ ดวนหรืออะไรนู่นเหรอ
กลึงเกิน
อ๋อพันธลีโอเคโอเคครับครับ ลองใส่สลักดูดิ โอ้ไปดูงานก่อนว่ะ
มันแน่นอยู่แล้ว
เฮ้ย ฮะ
มันแน่นอยู่แล้วเนาะบุตร
ฮะ มันเป็นไรนะ
บุตรใหม่มันก็ฟิตอยู่แล้วเนาะฟิตแล้วเนาะ
เป็นไรพอดีขวานในพอดีเหรอ ใช่ไหม ไม่ต้องเสียด้วย
พอดีเลย พอขึ้นแท่นบ่
ลองที่ออกดูดิแน่นเหมือนกันนะ ไม่ไปดูนะ
โอ้ไม่มีโยกเลยครับ